เปิดประวัตินายกรัฐมนตรีหญิงคนที่ สามสิบเอ็ด แพทองธารชินวัตร นางสาวแพทองธารชินวัตร หรืออุ๊งอิ๊ง หัวหน้าพรรคเพื่อไทย เป็นทายาทตระกูลชินวัตร เป็นบุตรสาวคนสุดท้องของนายทักษิณชินวัตร และคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชร เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อายุกำลังจะครบ สามสิบแปด ปี ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า นอกจากจะเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย ด้วยอายุเพียง สามสิบเจ็ด ปี ยังถือเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่สองของประเทศไทย นางสาวแพทองธาร สมรสกับนายปิฎกสุขสวัสดิ์ หรือปอ มีบุตรด้วยกันสองคน ลูกสาวชื่อ ทิธานสุขสวัสดิ์ ส่วนลูกชายชื่อ พฤทธาสิน สุขสวัสดิ์ เริ่มเข้ามามีบทบาทในเส้นทางการเมืองอย่างจริงจัง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อสมพงษ์ อมรวิวัฒน์ หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้ประกาศลาออก และเปิดตัวแพทองธาร เป็นประธานที่ปรึกษา ด้านการมีส่วนร่วม และนวัตกรรมของพรรค และต่อมาวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับตำแหน่งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคเพื่อไทย เสนอชื่ออุ๊งอิ๊ง แพทองธาร อยู่ในบัญชีรายชื่อผู้สมควรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี พร้อมกับเศรษฐา และนายชัยเกษม นิติสิริ เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่บนเวทีที่ทันเดอร์โฮมเมืองทองธานี ต่อมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวแพทองธาร ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย หลังจากนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และสำหรับการศึกษา นางสาวแพทองธาร สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ และโรงเรียนมาแตเดอีวิทยา ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สอบเข้าศึกษาคณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในสาขาวิชาสังคมวิทยา และมนุษยวิทยา หลังจบการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อุ๊งอิ๊ง เดินทางไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ ในสาขาวิชา เอ็ม เอส ซี International Hotel Management ที่มหาวิทยาลัยเซอร์เรย์ จากนั้นกลับมาดูแลธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของครอบครัว โดยดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่ด้านบริหาร กลุ่มธุรกิจโรงแรม บริษัทเลน ดีเวลลอปเมนต์จำกัด กรรมการบริหารธุรกิจในเครือโรงแรมโรสวูด กรุงเทพ โรงแรมเทมวัลลีเขาใหญ่ และสนามกอล์ฟอัลไพน์ โรงแรม เอส ซี ปาร์ค มีทรัพย์สินในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่ บริษัท เอส ซี แอสเสท คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ณ วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ตีมูลค่าจากมูลค่าหุ้นบริษัทนี้ประมาณ สี่พัน ล้านบาท